สมัยก่อนเนี่ยยุคแรกๆที่ใช้ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเกล็ดๆนะครับเขาเรียกปุ๋ยเกล็ดเนาะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยมันมีเทคโนโลยีการผลิตที่ค่อนข้างดีขึ้นมีการ ทำปุ๋ยออกมาในรูปของเป็นปุ๋ยเม็ดแล้วละลายน้ำ อันเนี้ย อันเนี้ยจะแตกต่างจากปุ๋ยเกล็ดพวกนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนื้อนะครับปุ๋ยปุ๋ยเกล็ดกับปุ๋ยที่เป็นเม็ดแบบนี้เขาเรียกปุ๋ยสามระบบนะอันเนี้ยทางบริษัทเขาบอกเป็นปุ๋ยสามระบบคือสามารถเอาไปหว่านใส่ทางดินก็ได้ หรือเอาไปผสมฉีดพ่นทางใบก็ได้หรือเอาไปผสมแล้วก็ปล่อยกับระบบน้ำก็ได้มันสะดวกมากขึ้นนะครับมันเอามาทำให้เกษตรกรเราเนี่ยสามารถมีตัวเลือกในการใช้งานมากขึ้นผมยกตัวอย่างอย่างเช่นพืชบางชนิดเนี่ยมันต้องใช้ทั้งปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเกล็ดคือสามารถหว่านทางดินด้วยแล้วก็ เอาเอาปุ๋ยไปพ่นทางใบได้ด้วยเมื่อก่อนจะใส่แยกกันคือปุ๋ยทางดินก็ทางดินไปเลยปุ๋ยทางใบก็ฉีดพ่นในทางใบไปเลยแต่เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีนะอย่างของปุ๋ยดวงตะวันเพชรตัวเนี้ยอันนี้ที่ส่งมาให้เราเราลองดูเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยสูตรบำรุงใบส่งเสริมให้ใบเขียวเป็นปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยตัวหน้าสูงปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับยี่สิบเก้า เก้า เก้า ตัวนี้มันจะเป็นปุ๋ยที่ เราเรียกว่าเป็น water soluble ก็คือ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งระบบน้ำหว่านทางดินแล้วก็พ่นทางใบได้ด้วย เดี๋ยวผมจะมาละลายให้ดูนะครับวิธีการวิธีการว่าจะรู้ว่ามันมันละลายได้อะไรไงมันละลายน้ำได้จริงไหมต้องละลายให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะมาคุยว่าปุ๋ยพวกนี้มันเหมาะกับพืชอะไรได้บ้างแล้วสามารถนำไปใช้ได้กับพืชตัวเองนะเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่านี่นะครับ อันนี้อาน้ำมาแล้วนะ ที่จะมาดูครับเดี๋ยวพามาดูว่าไอ้คำที่บอกว่าสามารถละลายน้ำได้เนี่ยมันละลายได้จริงไหมนะครับ นะครับมีช้อนตวงมาด้วย นะครับอ่านให้ดูนะครับ อันเนี้ยที่บอกคือมันเป็นปุ๋ย อันนี้มันเป็นปุ๋ยเม็ดนะให้ดูเม็ดปุ๋ยก่อนนะครับเออเป็นเม็ดที่ทำมาค่อนข้างสวยเลยนะ เม็ดเม็ดสวยเลยเม็ดสีฟ้าเห็นไหมครับเม็ดเม็ดปุ๋ยเม็ดสีฟ้าเอาเดี๋ยวก็ดู เดี๋ยวโอเคนะเนี่ย อันนี้ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวคนดูว่ามันละลายไหมอ่ะนี่ให้ดูนะครับ อ่ะละลายคนคนคน ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวคนครับเดี๋ยวคนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะดูคือคือคือพวกเนี้ย เราจะดูว่ามันดีไม่ดีเนี่ยให้ดูการละลายครับ เมื่อกี้ตอนใส่ไปคงเห็นนะครับว่าเป็นเม็ดสีฟ้าเลยนะอันนี้ผมก็จะให้ดูว่ามันสามารถ นี่นะละลายปึ๊บ ซึ่งปกตินะครับในในถังปล่อยปุ๋ยพวกนี้มันจะมีตัวกวนยาอยู่แล้วตัวกวนปุ๋ยนะเขาจะมีตัวตีเขาเรียกทำตัวกวนพวกปุ๋ยพวกยาในระบบน้ำเออ นี่นี่นี่ให้ดูครับ นี่นะครับ นี่ให้ให้ดูให้ดูก้นขวดกันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย อ่ะโอเคนี่นะครับ นะอันนี้คือตัวนี้นะครับที่ที่คนให้ดูอยู่เนี่ยนี่คือตัว ยี่สิบเก้า เก้าเก้า ของดวงตะวันเพชรนะครับ อันนี้คือเป็นเม็ดเลยนะให้ดูให้ดูว่ามันเป็นเม็ดเลย นี่นะครับเนี่ยเนี่ยคือเม็ดปุ๋ยแบบที่เราใช้กันครับ ที่เขาบอกว่าเป็นปุ๋ยสามระบบคือเม็ดอย่างเงี้ยเราสามารถหว่านก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ยเป็นเม็ดอย่างเงี้ยเราหว่านก็ได้ หว่านเสร็จแล้วก็ถ้าใครอยากปล่อยทางน้ำหรือเอาไปฉีดพ่นทางใบ ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับมันละลายมันละลายหมดเลยนะเนี่ยครับที่ที่ขวดเนี่ยไม่มีเขาเรียกไม่มีตะกอนนอนก้นเลยผมแกะฉลาก <laughs> ถังนิดนึงพอดีซื้อมาใหม่นะครับข้างล่างนะถ้าเห็นนะครับ นะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยคือปุ๋ยที่อยากแนะนำให้ใช้เลยนะ ผมว่ามันสะดวกมากๆกับเกษตรกรเลยเพราะว่า มันสามารถใช้ได้หว่านทางดินก็ได้เพราะเพราะมันเป็นเม็ด นะครับ เป็นเม็ดแล้วก็สามารถพ่นทางใบได้หรือปล่อยกับระบบน้ำไปได้นะครับปุ๋ยพวกนี้จะเกรดจะดีไม่ดีคือหนึ่งการละลายของมันนะครับเนี่ยละลายเกลี้ยงเลยไม่มี นะครับไม่มีไม่มีเม็ดเหลืออยู่ข้างล่างเลยนะนี่คือละลายละลายเกลี้ยงจริงๆอันนี้คือละลายให้ดูเลยว่ามันมันสามารถเอาไปปล่อยกับปุ๋ย ระบบน้ำได้ใครที่ทำพวกพืชไร่เช่นอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพด ที่อยากจะปล่อยปุ๋ยกับทางระบบน้ำเลย อันเนี้ยตอบโจทย์มากๆสะดวกอะแล้วมันก็สามารถละลายไปกับน้ำได้หมดเลยนะครับ